ฝาเหล็กมันเป็นสนิมอะแล้วมันก็แบบ ติดแน่นมากๆเลย คือไม่รู้ว่าอีตัวเนี้ยจะเอาอยู่หรือเปล่านะ แต่เขาสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Kungking Style Channel กับรายการ Cf กระจุย Unbox กระจายค่ะ ไม่ได้มาทำอาหารนะคะ วันนี้ <laughs> จะมาทำความสะอาดครัวครั้งนี้ เป็นฟองน้ำทำความสะอาดดูโฆษณาแล้วมันแบบล้างคราบแบบแน่นได้แบบหลายอย่างมาก มันคือ Miracle Sponge ตัวเนี้ยเขาบอกว่าใช้ได้กับทุกพื้นผิวเลย ที่บ้านเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น top หินใช่ไหมหินสังเคราะห์ แล้วพอแบบวางๆไปอ่ะฝาเหล็กมันเป็นสนิมอ่ะแล้วมันก็แบบ ติดแน่นมากๆเลย คือไม่รู้ว่าอีตัวเนี้ยจะเอาอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองด้านที่สีขาวก่อนเพราะว่าหินเขาบอกว่าใช้สีขาว แต่ไปอ่านมาว่าด้านสนิมเนี่ยคราบสนิมให้ใช้ฝั่งนี้ ออกไหมอ่ะ <laughs> ไม่ออก เฮ้ย
ก็ออกอยู่นะ
รู้สึกว่ามันเบาบางลง จริงๆจริงๆนิดหน่อย ถ้าฝังลึกขนาดนั้นแบบเข้าไปตัวเนื้อหินอะ มันไม่ออกนะ มันไม่ได้ออกแบบมันออกแบบแค่ผิวๆด้านบนแล้วก็ข้างล่างเนี่ยข้างที่มันลึกฝังลงไปในเนื้อหินแล้วก็คือไม่ออกแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองกับหม้อดูนะคะ หม้อตัวนี้ จบไปกันแล้วนะคะกับการรีวิวฟองน้ำตัวนี้ ตัวหินเนี่ยถ้ามันไม่ได้ซึมเข้าไปก็น่าจะลบออกกระทะหม้อนี่ก็คือประหยัดแรงไปได้เยอะนะ เทียบกับฝอยขัดหม้อต้องใช้แรงเยอะแล้วก็นานกว่านะคะ ตัวนี้ก็ใช้แรงนิดหน่อยแล้วก็ใช้แบบขัดแป๊บเดียวก็จะออกนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะเอาของอะไรมารีวิวให้ดูอีก คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย